เหนื่อยไหมคะอาจารย์ หนูเห็นอาจารย์เกษียณแล้ว แต่ยังมาออกค่ายอาสาทุกปีเลย เหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะ ถามแบบนี้ว่าคนแก่มาเป็นภาระหรือเปล่า <laughs> เปล่านะคะ แค่แปลกใจนะคะ บางคนเขาคงนอนอยู่บ้านสบายกว่า คนไข้เริ่มซาแล้วนะ อาจารย์จะเล่าอะไรให้ฟัง ที่อาจารย์มาออกค่ายอาสาทุกปี ก็เพราะอยากทดแทนคุณแผ่นดิน เมื่อก่อนอาจารย์ก็เป็นนักศึกษาแพทย์แบบเธอนี่แหละ ตอนเรียนอาจารย์เรียนดีมากเลยนะ แต่ไม่มีทุนเรียน เคยคิดเหมือนกันว่าคงไม่ได้มาเป็นหมออย่างที่ฝันแล้ว จนกระทั่งอาจารย์ได้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดล จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เลยได้ไปเรียนต่อถึงต่างประเทศ เพราะแบบนี้ใช่ไหมคะ อาจารย์เลยอยากทำงานใช้ทุนให้คุ้มค่าที่สุดนะ ก็ไม่ทั้งหมดหรอกจ้ะ หลังจากกลับมาเมืองไทย อาจารย์มีโอกาสตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไปเยี่ยมเยียนชาวเขา ปรากฏว่าตอนนั้นมีคนเจ็บป่วยมารอรับเสด็จกันเยอะทีเดียว นั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการทำหน้าที่บำบัดรักษาผู้ป่วยจากคณะแพทย์พระราชทานขึ้น และหากมีคนไข้ที่ป่วยด้วยโรคที่ยากต่อการรักษาในขณะนั้น พระองค์ก็จะทรงรับคนไข้คนนั้นเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระองค์เอง ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับราษฎรจริงๆนะคะ ใช่จ้ะ หลังจากวันนั้นก็เกิดโครงการด้านสาธารณสุขขึ้นมากมายเลยนะ ทั้งโครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทาน โครงการแพทย์พิเศษตามพระราชประสงค์ และอีกมากมายหลายโครงการเลยล่ะจ้ะ นั่งไล่เรียงดูทั้งคืนนี้ก็คงยังไม่หมด <laughs> แล้วมีโครงการไหนที่อาจารย์ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ ที่ประทับใจเป็นพิเศษคงเป็นโครงการการอบรมหมอหมู่บ้านตามพระราชดำริ เพราะเป็นโครงการที่อาจารย์ได้ไปอบรมให้อาสาสมัครในแต่ละหมู่บ้านด้วยตัวเองเลยนะ ชื่อหลักสูตรการอบรมว่าหมอหมู่บ้าน เริ่มอบรมครั้งแรกก็ที่เชียงใหม่โน่น หลักๆ อาจารย์ก็จะสอนเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็เรื่องการดูแลสุขภาพแม่และเด็ก ฮะดีจังเลยค่ะ การทำงานตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นความภูมิใจที่สุดในชีวิตอาจารย์เลยล่ะ อาจารย์คะ แล้วจริงไหมคะ ที่พระองค์พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ต่อเรือออกไปรักษาชาวบ้านนะจริงสิจ๊ะ เรือนั้นคือเรือเวชพา เป็นเรือที่พระองค์พระราชทานให้กับสภากาชาดไทย เหตุที่พระราชทานเรือนี้ก็เพราะเมื่อก่อนเวลาพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎร ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์หลวงตามเสด็จทำการตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วยด้วย แต่สำหรับราษฎรที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามลำน้ำโดยไม่มีถนนเชื่อมต่อกับจังหวัด ก็ต้องเดินทางมาทางน้ำและระยะทางก็ห่างไกล เมื่อเจ็บป่วยก็เลยรักษาไปตามมีตามเกิด พระองค์จึงพระราชทานเรือยนต์หลวงเวชพาให้แก่สภากาชาดไทย เพื่อใช้ในกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าใด ๆ ทั้งสิ้น จนถึงปัจจุบันนี่แหละจ้ะ ได้ฟังแบบนี้แล้ว หนูเองก็อยากจะมาออกค่ายอาสาทุกปีเหมือนอาจารย์เลยค่ะ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะคะ เหนื่อยแค่นี้ยังน้อยมากเลย ถ้าเทียบกับสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสร้างไว้เพื่อพวกเราทุกคน ต่อจากวันนี้เราก็ต้องช่วยเหลือดูแลกันและกันแล้วนะ อย่าทำให้พระองค์ต้องทรงเหนื่อยเปล่า เราเป็นหมอก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตนเองให้แข็งแรง เพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆ ให้แข็งแรงไปด้วย อาจารย์ยังจดจำพระราชดำรัสหนึ่งของพระองค์ได้เสมอ
ขอให้ท่านทั้งหลายรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิตให้สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อให้สามารถปฏิบัติภาระหน้าที่ได้เต็มกำลัง ข้อสำคัญจะคิดจะทำสิ่งใด ให้นึกถึงส่วนรวมและความเป็นไทยไว้เสมอ งานของตนและงานของชาติจักได้ดำเนินก้าวหน้าไปโดยถูกต้อง เที่ยงตรง ไม่ติดขัด และบรรลุถึงประโยชน์ เป็นความสุข ความเจริญ และความสงบร่มเย็น